พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่น
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูก Lenghong ครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับปั่นโปรของเราวันนี้ครับแนะนำเลยครับร้านนี้ครับ Lenghong ซาลาเปาครับตั้งอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับโซนซามะกรีนวิลเลจติดกับฮอเก้าสิบแปดนะครับหรือตรงทางที่ขึ้นบันไดเลื่อนก็คือไปเจอ
ครับ
บี ที เอส เลยนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับอิ่มอร่อยกับเซตเมนูซาลาเปาสองลูกไส้ใดก็ได้นะครับและเครื่องดื่มหนึ่งที่ในราคาหนึ่งร้อยบาทรับฟรีทันทีขนมจีบสามลูกไปเลยครับผมใช้ได้ที่หน้าร้าน Lenghong ซาลาเปาที่ไบเทคบางนาและ บี ที เอส สยามเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับผม
Lenghong ซาลาเปา เมนูความอร่อยระดับภัตตาคาร จัดเสิร์ฟความอร่อยซาลาเปาทั้งแปดไส้ มีทั้งซาลาเปาไส้หน้าไก่ซาลาเปาไส้ข้าวหยกซาลาเปาไส้หมูสับซาลาเปาไส้หมูแดงซาลาเปาไส้เผือกกวนแปะก๊วยซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปาไส้ผักเจ และน้องใหม่กับซาลาเปาไส้พะแนงไก่ ที่ Lenghong ซาลาเปาเนี่ยซุ่มคิดสูตรมาแรมเดือนแรมปี ตอนนี้มีขายที่หน้าร้านและทางออนไลน์แล้วนะจ๊ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบ Lenghong เมนูโฮมเมดสูตรโบราณ อร่อยแบบต้นตำรับไปเลย ต่อกันที่แห่กึ้น ความอร่อยที่ลงตัวของหมูและกุ้ง ทานกับน้ำจิ้มบ๊วย กลมกล่อมสุดๆไปเลยครับ เมนูพายเปา Lenghong ที่มีให้เลือกถึงสี่ไส้ด้วยกันพายเป่า Lenghong ไส้หมูแดง พายเป่า Lenghong ไส้งาดำ พายเป่า Lenghong ไส้คาโบนาร่าไก่ และเห็ดพายเป่า Lenghong ไส้ mix nut ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มอย่างน้ำส้มคั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วสดชื่นแบบคูณสิบ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับร้าน Lenghong ซาลาเปานะครับตั้งอยู่ที่ไบเทคบางนาโซนซามะกรีนวิลเลจนะครับติดกับฮอเก้าสิบแปดหรือตรงบันไดเลื่อนนะครับด้านล่างที่จะขึ้นไปบน บี ที เอส นั่นเองครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับอิ่มอร่อยกับเซตเมนูซาลาเปาสองลูกไส้ใดก็ได้ครับและเครื่องดื่มหนึ่งที่ในราคาหนึ่งร้อยบาทรับฟรีทันทีขนมจีบสามลูกนะครับใช้ได้ที่หน้าร้าน Lenghong ซาลาเปาที่ไบเทคบางนาและ บี ที เอส สยามสแควร์เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย